กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio มื้อนี้บ่าวพรมีภารกิจหนึ่งเนาะพี่น้องซึ่งมีพี่จอนนี่อยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นสนับสนุนน้องจ้อเนาะก็คือเพิ่นอันฝากมือถือมาให้เนาะพี่น้องมือถือมือสองอะไรเนาะมือถือหน่วยหนึ่งแล้วก็คอมมือสองหน่วยหนึ่งแล้วก็เงิน หนึ่งพัน บาทเนาะเพิ่นเพิ่นจะให้น้องจ้อนี่เรียนใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะพี่น้อง และพี่จอนนี่เพิ่นก็บอกว่าอยากให้บ่าวพรนี่สอนเรื่องการเฮ็ด YouTube ให้น้องจ้อเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวพรก็สิได้ไปอันเอาโทรศัพท์ให้แล้วก็สิเติมเน็ตเติมหยังให้ให้น้องเรียนลิ้นเทคโนโลยีนะพี่น้องเนาะหลังจากลิ้นซินแล้วเข้าแอป YouTube ได้แล้วบ่าวพรก็สิได้อ่าสอนให้น้องเฮ็ดช่องเนาะเพราะว่าพี่จอนนี่เพิ่นอยากให้น้องนี่เรียนเฮ็ดนะพี่น้องเนาะแล้วก็เรียนลิ้นเทคโนโลยีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องจ้อนี่อายุสิบห้าปีบ่เคยลิ้นโทรศัพท์เลยเนาะบางทีก็เห็นอยู่นำหมู่เนาะพี่น้องเห็นนำหมู่ซื่อๆเนาะถ้าว่าคนเฮาถ้าบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์บ่ได้ลิ้นโลกโซเชียลนี่ก็ความคิดความหยังก็อยากอยู่อยากอยากถูกจำกัดนะพี่น้องเนาะก็คือเฮาบ่ได้เห็นโลกกว้างเนาะก็คือพี่จอนนี่เพิ่นก็คิดเห็นเรื่องนี้เพิ่นก็เลยอยากให้น้องนี่เรียนลิ้นเทคโนโลยีแหน่เพื่อคิดไอเดียต่างๆเนาะพี่น้องแล้วก็หลังจากพื้นฐานเป็นแล้วบ่พรก็จะได้สอนการเฮ็ด YouTube ให้เนาะซึ่งก็ขอบคุณพี่จอนนี่หลายๆเนาะที่ช่วยเหลือน้องจ้อเนาะน้องจ้อนี่ก็เป็นครอบครัวที่ยากจนเนาะพี่น้องพ่อแม่เลิกทางกันตั้งแต่อายุ เจ็ดแปด ปีเนาะ เนื่องจากว่าพ่อแม่นี่ผิดทะเลาะกันพ่อนี่สงสัยอันติดเมาสุรานี่แหละเนาะพี่น้องแล้วก็ได้เลิกกันได้เลิกลากันเนาะ น้องจ้อก็อยู่กับอันอาอยู่กับแม่เนาะพี่น้องก็คือมื้อนั้นหั่นแหละเนาะที่บ่าวพรไปสอบถามเนาะก่อนแรกบ่าวพรก็ต้องไปหับเอาของอยู่ขนส่งเพราะว่าเพิ่นส่งมาแต่ทิศหลังพุ่นเนาะบ่ว่าสิเป็นมือถือบ่ว่าสิเป็นคอมพิวเตอร์เนาะส่งมาแต่ทิศหลังพุ่นกว่าจะฮอดฝั่งลาวนี่ใช้เวลาเกือบเป็นทิศเนาะพี่น้องบ่าวพรก็สิไปเอาในขนส่งกับเจ้าเนาะหลังจากนั้นเอาอยู่ขนส่งกับเจ้าแล้วบ่าวพรก็ต้องเดินไปก็สิเดินทางไปอันในเมืองอีกเพื่อจะไปซื้อซิมโทรศัพท์แล้วก็สิไปอันสมัครรายเดือนให้น้องจ้ออีกตามที่พี่จอนนี่เพิ่นแนะนำมาเนาะเอาล่ะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะไปหาน้องจ้อกันเลย สบายดี
สบายดี
ผัวเจ้าบ่นี่
ผัวค่ะ เมื่อวานนี่ก็นอนอยู่ในนี่เบิดมื้อนะนอน ยังบ่ได้เช้าเป็นไข้
ถ้าจะพูดเป็นแม่เพิ่นเด้
กำลังไปนำผู้เป็นแม่
เออกำลังไปดาวบ่
กำลังไปนำแม่อยู่
น้องจ้อบ่อยู่เนาะพี่น้องเห็นแต่อา อาน้องจ้อถูกกากตาลอยู่เนาะ
ว่าบ่
ก็เห็นในตลาด
น้องจ้อง
เต้น
แม่มาแล้วบ่บุตร
สบายดีครับ
นบมือแล้วแม่
น้องล่า
น้องชุ่มท้อง
น้องล่าน้องจ้อ เป็นหยังคือบ่เรียนหนังสือ
มื้อวานนี่ก็ให้อยากได้ชุดนักเรียนวานนี่
เอ้า สิเข้า
แม่ก็บ่มีเงินซื้อ
สิเข้าโรงเรียนแล้วบ่
เข้าบ่ได้ทันได้เข้าสิไปส่งเมื่อวานบ่ไปบ่มีชุดนักเรียน
อ๋อ เรียนหนังสือเด้อ
เอาชุดนักเรียนอัน โหไม่ให้ก็บ่บ่ใส่
เรียนหนังสือแล้วจั่งเป็นหนังสือ
น่าว่าเข้ารอดจะแล้วก็คือ
จะได้เกิดหนังสือบ่เป็นนะ
ลูกอัน น้องนางจ้อนบ่มีไปเรียนจักคนเลย
นี่เอาไปเฮ็ดกันพ่อยบ่
ทักกันคอยขูดแล้วแล้วก็ไปเลือก
ชื่อหยังโตนะ
บุญ
ฮะ
บุญ
ชื่อบุญ
ชื่อบุญ
อันนี้บ้านอย่างนั้นบ้านดอกมันคู่บ่
บ้านดงมันคู ตำห้องอันบ้านนี่ก็บ้าน บ้านอีหยังบ้านน้อย
หกปีแล้วล่ะเนาะ
อันดี
สบายดีแม่น้องจ้อ
สบายดี
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
จ้อก็บ่อยู่
ไปใช้หาน้องจ้อนะ
น้องจ้อไปผู้ไปบ้านนะไป หมู่มาหลับไป
อ๋อ
บ่มีอันนั้นจังว่าโทรมา มีอันโทรศัพท์
เออ บ่มีโทรศัพท์
แม่ก็ทักพออยู่ผู้
อืม
เรียกหมอกชานหน่อย
มีอันเบอร์ยังว่าโทรไปบ่มีโทรศัพท์ลูกก็บ่ ไปซื่อๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
จักปีได้ลูกลูกหลานเจ้านี่
นี่นะ ลูกหลานนี่โอ้เจ็ดปีแล้ว
คือบ่ส่งเข้าโรงเรียน
โอ้ยบ่มีเงินนี่แล้ว
บ่มีเงิน
โอ้ยบ่มีเงินมีคำนี่แล้ว บ่มีเอาสิซื้อชุดชื่อน่ะ
เขามีชุดยังว่าสิสิได้ส่งโรงเรียนบ่
โดยถ้ามีชุดยังว่าสิ ส่งโรงเรียนมีชุด จะเข้าอยู่แม่ว้ายแม่บ่มีเงินแม่
เออ
อืม
เฮิงบ่เพิ่นมาเนาะ
บ่อยู่ ก็บ่รู้จักแล เฮาบ่มีเบอร์โทรถ้ามีเบอร์โทรยังว่าโทรศัพท์ก็บ่มีลูกก็ได้
คือเพิ่นบ่ได้อยู่
หมู่ไปรับ
คือเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเนาะพี่น้อง จักเพิ่นไปธุระเพิ่น
บ่อยู่เฮือน อืม ธุระแล้ว
โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะ
โทรศัพท์ก็บ่มีจ้ะว่ะ
มีหยังว่า
มีหยังบ่ติดต่อ
ติดต่อหาเนาะ
โดย
อืม
นั่นน่ะแม่เอ้ยไปเองลูกว่ะ หมู่มาหลับแล้วไปนำหมู่ว่ะ
นี่สิเป็นแม่
อืม
บ่อยู่มีแต่มือถือยังบ่โทรกันนะตะ เพิ่นบ่มีนี่แหล้วลูกก็
เกี่ยว
แม่ก็บ่มีเงินซื้อให้โทรศัพท์ก็บ่มีเงิน
วัดนั่นแหละ
อื
นี่แหละ
วัดวัด
ม
ทุกข์
วัดทางไปสูงพุ่นแหละ
อืมมาทางไปสู่ว่าสูงๆพุ่นแหละ
วัดบ้านโนนสมบัติ
โดย
หำ ไปเอาดูกล่องอ่ะนะ <laughs> ย่อได้บ่
ยอได้บ่ลูก <laughs> ความถูกถูกแท้ๆได้เงินก็ซื้อข้าว
พี่พี่ครับเอามาไว้พี่
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ลูกมามามาพี่มาโอ้มาพี่ลูก
วัดเตะ
บ่พอดว่าสิมาอันเซอร์ไพรส์น้องจ้อเนาะว่าให้เพิ่นแกะเนาะพี่น้อง
อืม
อ่า
มีหอดเงินค่ะที่ไปหาหมอ
ให้เพิ่นแกะกะ บ่พรก็สิให้แม่เพิ่นแกะเลยเนาะ
น้องจ้อก็ไปธุระน้องจ้อก็ได้
แกะเลย
เบิ่งลูกมา
สิให้แม่เพิ่นแกะเนาะพี่น้อง หามีดหามาปาด
เอามีดมาจ้ะ
มารอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่ากล่องนี่สิเป็นอีหยังเนาะ แต่ว่าบ่พอฮู้อยู่ว่าโทรศัพท์แต่โทรศัพท์คือใหญ่แท้เนาะ
เอามีดมาดู
เดี๋ยวสิให้แม่เพิ่น
โอ้ไม่ใช่
อ่าแกะ
นี่เด็
บ่ได้เอามีดนะมีดปาด
เอาเป็น
อ้าวมีดปาด
ใช่
ปาดอันนั้นเด้
อ่าทางไหนกันนี่บ่
ตั้งตั้งขึ้นก็ได้
เออ น้องจ้อบ่อยู่น้องจ้อ
ลูกลูกคอยว่าให้ก็เอารถถีบเพิ่นนี่แหละไปเหียน
อ๋อ
มาถีบกับเขาให้
เขาให้แล้วก็เอา
อย่าเฮ็ดมันสิตกลูกมันสิตก
น่าว่าเขาบ่ให้ก็บ่ได้ไปอีกแล้วบ่มีรถถีบถีบ
อ่ะแม่สิแกะ อืม
แขกได้เอามีดเอามีดปาด
โอ้ยแน่นแท้
ปาดอีกเลย
ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้น มันไปตั้งมาความเนี่ย
นี่ตั้งตั้งกล้องขึ้น อ่า
เออ
ตั้งได้หรือบ่
ตั้งได้เลย
อันนี้
อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
นี่ เครื่องอัน
เอาออกอยู่บ่
เอาเอาเอา
เอาออกมาเลย
เอาออกรถก่อน
ค่อยๆเด้อ
ยามนี้ดอกยามนี้มันจินะ
เจาะ
โอ้นี่คืออย่างเป็น
แฟนออกมาแล้ว
เออ
ไปนั่งก่อนครับไปนั่งก่อน
นั่งก็นั่งลงนั่งลงอย่าดื้ออย่าดื้อมันชิรุดอย่าดื้ออย่าดื้อมันชิรุดอย่าเพิ่นดื้อมันนั่นอะไร
มันหลุดเด้อหลุดเด้อ
ไม่จะเน่า
อย่าดื้อลูกหลานอย่าดื้อ
จะบอกเลย
อย่า
ให้มันจับแล้วพอมีแฮงซะเอาเด็กน้อยอยากจับ
อย่าอย่าอย่า
อื มจับ
อย่าดื้ออย่าดื้อมันให้นะอยู่ดีๆอยู่ดีๆ
เบิดเบิดแล้วบ่ได้กล่องนะไอ้ พวกเมาคอมพิวเตอร์ ก็สิเป็น
อยู่ดีๆ
ก็สิมีอ่า มือถือ
โอ้ดู
อ้าว เพิ่นให้ใส่รหัสบัดนี้ พอพอดก็ต้องสิโทร แชทไปถามเพิ่นอีกแหละเนาะ
อืม
อันนี้จะ
ว่ารหัสจังใดเนาะพี่น้อง
อยู่ดีๆอยู่ดี
ใส่รหัสมันเล่นบ่ได้ มีมือถือเครื่องหนึ่ง
ๆไม่ พอ
เพิ่นบ่อยู่เนาะจับก่อน
มันบ่อยู่
อันนี้ก็สิ
น่าเสียเมียน
โอ้อันนี้หนักเนาะพี่น้อง
บ้านทางนี้ได้มันอยู่ในหรอกแล้วมันไอ้ตาล ทางไอ้ตาล ดื้อแล้วบนเพิ่นให้แล้วบน
น้องดี
คอมพิวเตอร์มือสองเนาะพี่น้อง คอมพิวเตอร์มือสองเนาะที่พี่จอนนี่ฝากมาให้เนาะพี่น้อง ฝากมาให้เฮียนลิ้นเฮียนลิ้นเทคโนโลยีอะไรเนาะก็สิเป็นเบิ่ง อ่า เบิ่งหยังเบิ่งหนังก็ได้แล้วปะต้องเชื่อมต่อเน็ตอีกเนาะ
เออ
เบิ่งโทรทัศน์
เบิ่งหนังก็ได้บ่
ฝากขอบคุณพี่จอนนี่เด้ออันแม่น้องจ้อ
ขอบคุณพี่เจ้านี่เด้ออยู่มันขวัญยืนได้บ่ให้เจ็บมาไข้ อยู่ดีไม่แหงให้ให้หั่งให้มีให้กว้างให้ขวางเด้อ บ่ให้ทุกข์ให้ยากสาธุ
ที่เพิ่นได้ สวยโทรศัพท์ก็
พี่ พี่เพิ่นช่วยโทรศัพท์แม่ก็เว้าแม่
เขาก็จะลิ้นน้ำไม่จอดเลย
สิได้ช่วยโทรศัพท์ให้ ให้กว้างให้ขวางเด้อสาธุ
เขาก็
ให้หั่งให้มีให้
แม่ แม่
อยู่ดีมีแหงเด้ออายุมั่นขวัญยืน
โดยโดย เนาะ
เขาจะบอกเขาจะบอกน้ำไม่จอ
เบิ่งบ่ได้ดอกเบิดบ่เป็น
อันนี้เบิ่งหนังฟังเพลงก็ได้เบิดนะ
เออเบิ่งหนังก็ดังได้
โดย
เออ
บ่อันเบิ่งหนังนี่ อ่าต้องเชื่อมต่อเน็ต
เชื่อมต่อเน็ตคล้ายๆเราเล่น
อืม
เออ
ต้องมีเอการ์ดอะไรหยังเชื่อม
เจ้าพุ่นแหละอากาศจะมาช้อนจ้อเบิ่งบ่เปิด
อ่าเดี๋ยวอันมื้อใหม่พุ่นแหละ
แม่ก็เปิดบ่เป็น โดยโดย
มื้อหน้านี้สิมาอยู่แล้วก็สิมา
อืม
อ่า
อืมเก็บไว้นั่นแหละใส่กล่อง ก็เปิดบ่เป็นคือกัน
มา มาสอน
เปิดเป็นเหรอ เปิดเป็นเหรอ
เรียน
เคยเปิด
โอ้ต้องเคยเปิดนะ
ดื้อดื้อ ดื้อเจ้า
เขาเปิด เขาเปิดแต่ครับอีพอยก็ยังเปิดเป็นชูชู
บ่เป็นดอกลูกบ่เป็น
แปะ
ดื้อ
เป็น
อย่าไปจากยาเช้าไปจากเช้า
และ และเพิ่นก็
ว่าโบราณ
ได้ฝากเงินมาให้เนาะพี่น้องให้เงินค่าเติมเน็ตเนาะ ป้าพรก็ได้ซื้อซิมเน็ต
โดยโดย
แล้วก็ได้อัน สมัครรายเดือนให้แล้วเนาะ แล้วก็ได้เสียค่าค่าขนส่งนี่เนาะพี่น้อง สองต่อ เหลือจากนั้นป้าพรก็สิให้ แม่น้องจ้อเก็บไว้เนาะ
เออ
อ่ะ แม่น้องจ้อ
อะไร
เงินพี่จอนนี่คือเก่าเด้อ
โอ้ขอบคุณเด้อพี่เจ้านี่อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยบ่ให้เจ็บไม่ไข้ให้ อยู่ดีไม่แห้งให้หั่งให้กว้างให้ขวางสาธุ อยู่ด
นี่เป็นเป็นเพื่อนของแม่บ่เวลานี้
นี่เฮือนแม่นี่หั่นขายให้น้อง
อ๋อ อืม
แม่โซแล้วขายให้น้อง ก็บ่ได้มีเพียงดอกก็มื้อเฮือนผัวก็มาอยู่นำน้อง
อืม
อืม ไปไปเล่นน้ำน้องพุ่นแล้วปะ
บ่อยากเล่น
อันเฮือนของแม่แต่ค่าแม่ขายให้น้องอันนี้ค่ะ
คือเขา
มื้อเฮือนผัวแล้วก็มาซนอยู่นำน้อง
โอ้คล้ายๆแบบว่า อ่าเฮือนนี่เฮือนมูลเนาะ
เฮือนมูล
และแบบว่า
แล้วแม่โซแล้วก็ขายให้น้อง
แบบว่าคือแบบว่ายกแบบว่าที่จริงก็เฮือนนำกันแหละเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าแบบว่าน้องที่เอาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็เอาให้น้อง
โดย
แบบยื่นเงินให้อิหยังประมาณ
เฮือนมูลยื่นเฮือนให้ พอแม่โซแล้วก็ยื่นให้เงิน ให้แม่ขายให้น้อง <laughs> บ่ได้มีเงินเลยโอนให้น้อง
คล้ายๆแบบยืนแบบว่าอยู่นำกันก็จริงเนาะพี่น้องแต่ว่าเวลาผู้ใดสิไปแล้วก็สิโยนเงินให้แต่ผู้ที่เอาเงินให้ก็อยู่เป็นหลักก็เป็นเฮือนของเพิ่นเลย
<laughs> โดย โดย ขอไปเทือนของเพิ่นเลย ของของน้องเลยเด้น้าก็โยนให้น้องมาเลยเด้เอาของแม่ให้ขายให้น้องเจ้าว่า
อือฮึ กลับมาอยู่
เอื้อยก็บ่มีไปสั่งแล้วความทุกข์เจ้า
เข้าใจบ่พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอธิบายก็คือแบบว่าเฮือนนี่เป็นเฮือนมูลเฮือนมังแต่พ่อแต่แม่แต่ว่าแต่ก่อนนี่แม่น้องจ้อนี่ไปสู่ผัวอยู่หมู่บ้านอื่นเนาะแบบว่าไปสู่ผัวคิดว่าสิอยู่นำผัวเลยหั้นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าไปอยู่เฮือนผัวหั้นเด้แบบว่านามูลนามังหรือว่าเฮือนนี่ก็น้องหรือว่าน้องสาวของแม่น้องจ้อยคนที่ทับทุบกับตานี่เนาะก็เอาเงินให้เอาเงินให้ค่านาค่าเฮือนหั้นนะ จะเป็นแบบนี้แหละถ้าผู้ใดอยู่เฮือนมูลเฮือนมังจะโยนเงินให้แล้วก็คล้ายๆกับเป็นเฮือนของแท้ๆน่ะเป็นเฮือนของอัน อ่าอาน้องจ้อเลยเนาะนะ ที่แรกเพิ่นเพิ่นคิดก็ว่า สิไปอยู่บ้านผัวเลยเนาะ คนในหมู่บ้านนอกของนาก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้องถ้าผู้ใดที่ไปอยู่บ้านผัวบ้านเมียเลยก็มีแต่ว่าขายให้ไอ้น้องขายนาขายเฮือนหั้นเด้เข้าใจบ่พี่น้องบ่าวพรจะอธิบายให้พ่อพี่น้องเข้าใจอยู่นี่เนาะบางทีพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วอ้าวมันยังงงๆงังๆหั้นนะบ่าวพรก็เลยสิอธิบายวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เวลาก่อนเนาะ
ลูกชายหล่าอะไรเนี่ยโอ้ยดื้อแท้
มื้ออื่นวันนี้หามื้อนี้บ่ชื่อ
ๆไปโลด
แม่มีลูกจักคนน่ะนะ
แม่มีลูกอยู่สี่คน
อ๋อ
ใช่ดู ลูกตัวนี้แหละค่ะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆนั่งดีๆโอ้ยดื้อแต่ว่าเขาดื้อแต่ว่า
ดื้อบ่
บ่ดื้อดอก
อ๋ออ๋ออ๋อ ดื้อแต่แท้ เมื่ออากาศหนาวจังมาชวนนางจ้อ เพิ่นบ่อยู่ยังมีเบอร์จังว่าโทรไปบ่มีโทรศัพท์นางจ้อบ่มีโทรศัพท์ <laughs>
ให้เขาโทรมาให้เขาโทรมาแล้วว่าจังหับ
โทรใช่ผมมีโทรศัพท์ไม่ยังโทร
เอาละ
โดยโดย
ขอตัวกลับแล้วเด้อบัดนี้
โดยโดยหวัดดีหวัดดี
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า
ไปโชคหน้าไอ้
มาสิมาสอน
อยู่ดีไม่แห้งโดย
สบายดี
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดีด้วยลูก
ชื่อชื่อหยังเกาะ
ชื่อบุญ
ชื่อบุญเนาะอ๋อ
แม่ว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปหมู่มาหลับแล้วไป
อยากเอ่อโอเคเนาะพี่น้องบ่พรขอตัวกลับก่อนบัดนี้
โดยโดยโดย
เดี๋ยวมื้ออื่นหรือว่ามื้อใดเนาะบ่พรสิมาอีกครั้ง
เออ
เอาเอาขึ้นไปไว้บัดนี้
เอาขึ้นไหว้ดีๆแหละเนี่ย
อันนี้เป็นอย่างนั้น
เห็นไอ้ตาลโอ้ยทุนเขาหลับเฮ็ดส่งให้เขาเขาลงทุน
ก้านตาลหมดเลยเนี่ย
อืม
นะเขาลงทุนแล้วก็ส่งให้เขาพอได้กินเล็กหน่อยซื่อๆทับให้เขาอันนี้ค่ะ
อืม
กาบหออันกาบมันนั่นเด้
หมู่บ้านมันจะเจ็ด ค่อยขาย
ค่อยคาย
เอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องอยู่แต่พ่อแม่อยู่แต่แม่กับน้องเพิ่นเนาะอ่าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าบ่พรก็สิได้มาอันอ่าแนะนำการการลิ้นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าเพราะมื้อนี้เพิ่นไปธุระเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นไปธุระก็เลยบ่อยู่บางทีมื้ออื่นเนาะพี่น้องบางทีมื้ออื่นบ่พรสิมาใหม่เนาะมื้ออื่นสิมาใหม่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เพราะว่าเพิ่นมาแล้วก็ยังสิว่าแนะนำกันเพราะว่าโทรศัพท์ก็ต้องเพราะว่าเพราะว่าโทรศัพท์ก็ต้องอั่นโทรไปสอบถามผู้ใจดีเพิ่นหั้นแหละเนาะว่ารหัสจั่งใดแล้วก็สิได้เปลี่ยนรหัสใหม่เปลี่ยนรหัสใหม่แล้วก็สิใช้ซิมตั้งอินเทอร์เน็ตตั้งหยังหั้นนะให้เนาะมื้อนี้ก็คือมามอบให้เป็นการชั่วคราวเนาะมื้ออื่นหรือว่ามื้อใดก็สิมาสอนวิธีการเล่นอีกเนาะพี่น้องเอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่พรคือเก่าเนาะพี่น้องโดยการกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดรายการแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องและก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครั้งนี้เนาะที่ช่วยมือถือที่ช่วยเงินแล้วก็ที่ช่วยโน้ตบุ๊กเนาะขอบคุณพี่จอนนี่อยู่ฝั่งไทยเนาะเอาล่ะพ่อพี่น้องขอตัวไปแล้วสบายดีและสวัสดี